ช่วงคนไทยชวนเที่ยวร่วมสนับสนุนโดย บัตรกดเงินสด K-Express Cash มีไว้อุ่นใจให้คุณยิ้มได้ในทุกช่วงโอกาสของชีวิต สะดวกสบายตั้งแต่เช็คอินนะคะบริการที่ลาวส์พอมาถึงที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ เราก็จะได้บริการจากรถเช่าเหมานะคะ อย่าง AVIS ซึ่ง AVIS มีบริการรถเช่าทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคนไทยจะได้รับบริการส่วนลด 100 บาทค่ะ หลังจากเราทำการจองรถจากที่กรุงเทพมาแล้วนะคะ พอมาถึงสนามบินเพียงแค่ยื่น credit card กับบัตรประชาชน และเซ็นรับรถได้เลยทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางไปกับ AVIS ทั่วเชียงใหม่แล้วค่ะ
สวัสดีครับเอวิสยินดีรับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่รถคันนี้เลยครับผม
ค่ะ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คู่ใจของอิงอีกแล้วค่ะ
ครับตรงนี้จะเป็นการเช็ครอยรถนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มจากข้างหลังแล้วเดี๋ยวเราวนรอบรถนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เช็ครถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือเอกสารของพี่ครับอันนี้สัญญาเช่าแล้วก็ใบรับรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนกลับมาคืนรถนะครับ พี่มาคืนรถที่จุดนี้นะครับผมยื่นเอกสารใบนี้ให้กับพนักงานรับรถนะครับผม
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ และ AVIS มีบริการคนขับรถให้เราด้วยค่ะ จึงทำให้เราสะดวก และก็มั่นใจทุกเส้นทางที่เดินทางในเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอวิสเชียงใหม่ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.